บรรยากาศ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปซื้อไอ้ไส้ เครื่องในเป็ดกับไส้กับหนังเป็ดย่างอร่อยมากเลยเดี๋ยว เมื่อกี้ซื้อมาสองไม้ไม่พอกิน ซื้อแค่ชิม บรรยากาศเอา อืม อืม บรรยากาศ
อยู่ที่สามสิบห้าครับ
เสื้ออยู่ที่นี่ ถือเสื้อมาด้วย เดินแล้วไปเดิน เมื่อกี้ก็ซื้อร้านนี้ ขายดีด้วยร้านนี้อร่อย ซื้อหมึกย่าง อืมซื้อหมึกย่าง เมื่อกี้ซื้อหนวดหนวดสามไม้ ไม้ยี่สิบบาท ขนมปัง อืมย่าง ไข่เจียว ย่างย่างเมืองตา เบคอนย่าง คน
ไม่งั้นเหมือนรู้หรอกนะ
คนเพียบเลยอ่ะ เมื่อกี้ซื้อข้าวผัดปูร้านนี้ไปนะ
เฮ้ยตรงนี้อันนี้อาจจะไม่
ของเสียภายในร่างกายออกนะครับจะไปขับของเสียภายในร่างกายออก
ได้ไหมจ๊ะ ครับสามไม้ยี่สิบครับเนื้อกบหมูย่างครับด่วนนะครับอร่อยไม่ยอมกินเลยนะครับด่วนนะครับ
ข้าวปลาแกะข้าวหมูทอดด้านนี้เลยนะจ๊ะดูก่อนนะจ๊ะ ข้าวเซ็ตน้ำพริกข้าวปลาแกะข้าวหมูทอดจ้า ข้าวยำไก่แซ่บจ้า รอเลยนะจ๊ะ
บ้านนี้หาดใหญ่
นี่ยังมีฟู้ดทรัคอีกนะ
ได้สามอย่างปลาหมึกย่าง หนวดสามไม้แล้วขนมปังสองอันแล้วก็ข้าวผัดปูเบคอน มาดูบรรยากาศ อ๋อนี่ตอนเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีแดดตอนนี้มีแดดแล้ว อ๋อเจ้าหกโมงยังมีแดดเลยวันนี้วันนี้ฝนไม่ตกไง ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับอยู่ตลาดนัดอ่าวดงตาลสัตหีบแนะนำมาเที่ยวขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นรถสมัครเซ็นเซอร์จำนวนมาก มันเหงานะเนี่ยยืนอยู่สองคน